โรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ ยินดีต้อนรับ นายทิติพัฒน์มาลา เนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ด้วยความยินดียิ่ง
ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนศรีสงครามวิทยา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาการศึกษา วิชาเอกอุตสาหกรรมศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ปริญญาโท ครุศาสตร์ มหาบัณฑิต วิชาเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย
ประวัติการรับราชการ บรรจุตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรค์ อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนกุงแก้ววิทยาคาร อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนสันติวิทยาสรรค์ อำเภอผาขาว จังหวัดเลย หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครูคศสอง โรงเรียนวังไทรขาววิทยา อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครูคศสอง โรงเรียนบ้านกกซอ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบง อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่ศรีอุบล อำเภอหนองหิน จังหวัดเลย สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังกกเดือ อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้อำนวยการโรงเรียนเซไลวิทยาคม อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้อำนวยการโรงเรียนภูเรือวิทยา อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู
เกียรติประวัติและผลงาน ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นกรรมการและเลขานุการกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ และสมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทย ผ่านการอบรมหลักสูตร การพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ในโครงการโรงเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ ระดับมัธยมศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผ่านการอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตร Inner Power Teacher จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน